ถ้าพูดในเชิงฟิสิกส์เป็นเรื่องของเสถียรภาพหรือว่าความเสียสมดุลของมวลนั่นเองนะครับนั้นก็เหมือนกับหินก็คือเป็นมวลก้อนหนึ่งซึ่งมันวางตัวอยู่เพราะมันอาจจะมีรอยแตกรอยแยกนะจากกระบวนการแปรสันฐานก็คือการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกที่ยาวนานมามันก็เกิดรอยแตกรอยแยกขึ้นมาในหินเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยนะครับการกระทำจากน้ำจากกระแสลมกระแสน้ำหรือแม้แต่แผ่นดินไหวด้วยอะไรเงี้ยก็จะไปกระตุ้นให้มวลตรงนี้บางส่วนอาจจะสูญหายไปแล้วมันเสียสมดุลหรือความชื้นนะหรือบางครั้งมีน้ำพอฤดูแล้งน้ำแห้งไปนะฮะอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงพวกนี้กระบวนการเหล่านี้ก็ล้วนแล้วทำให้มวลเนี่ยมันเปลี่ยนเพราะเมื่อมันเปลี่ยนเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันทำให้แรงที่เพราะว่ามันจะอยู่ภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลกนะครับหินพวกนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่แรงโน้มถ่วงของโลกมีเอาชนะแรงต้านการเฉือนของหินได้มันก็จะทำให้ถล่มลงมาครับผม ถ้าใครได้ศึกษาในเรื่องของ Geopark หรืออุทยานธรณีสตูลเนี่ยนั้นเราก็จะทราบว่าจังหวัดสตูลเนี่ยเป็นจังหวัดมีหินซึ่งเก่าแก่ที่สุดในประเทศอยู่ที่นั่นนะครับโดยก็คือที่เกาะตะลุเตาอายุมากกว่า500ล้านปีแต่ทีนี้กระบวนการที่มันจะทำให้เกิดเป็นลักษณะภูมิประเทศแบบนี้มันมีศัพท์เฉพาะในทางธรณีวิทยาหรือธรณีฟิสิกส์ก็คือเขาเรียกว่าภูมิประเทศแบบคาร์สนะฮะหรือ karst topography ในภาษาอังกฤษซึ่งมันก็คือเกิดจากหินปูนนะครับที่ถูกกัดกร่อนหรือละลายนะครับโดยน้ำหรือเวลาฝนตกลงมาเนี่ยนะฮะมันก็เกิดลักษณะของฝนกรดขึ้นนะครับนะก็คือน้ำที่มันผ่านคาร์บอนไดออกไซด์แล้วละลายแล้วชะลงไปก็มีความเป็นกรดถ้าเราเคยเอากรดเนี่ยไปหยดลงบนหินปูนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่ามันจะมีลักษณะเป็นฟองฟู่แล้วก็หินปูนก็จะถูกกัดกร่อนแล้วก็กระบวนการแบบนี้มันก็เกิดขึ้นแล้วมันก็เกิดการละลายนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่หินอย่างหินปูนเนี่ยนะครับมีรอยแตกมีช่องว่างให้น้ำซึมลงไปเพราะมันก็เลยเกิดเป็นช่องว่างนะครับที่เกิดจากการกัดกร่อนของน้ำพวกนี้แล้วมันก็เป็นร่องรอยให้เราเห็นอยู่เยอะมากอย่างในถ้ำนะฮะก็เป็นลักษณะภูมิประเทศแบบคาร์สหลุมยุบที่เกิดขึ้นนะฮะหลุมยุบก็เกิดจากการถล่มของชั้นหน้าดินที่ปิดทับอยู่ชั้นหินปูนที่รองรับอยู่ด้านล่างเกิดการละลายเป็นโพรงเพราะมันอาจจะเกิดได้ทั้งใต้ดินบนดินหรือในทะเล กระบวนการที่หรือว่าปัจจัยที่มันมาเกี่ยวข้องเนี่ยมันอาจจะมีอยู่หลายประการด้วยกันนะครับอย่างในเรื่องของอันดับแรกก็คือลักษณะทางธรณีวิทยาของมันว่ามันเป็นหินดินประเภทไหนถ้าเป็นหินแข็งมันอาจจะมีเสถียรภาพเยอะหน่อยถ้าเป็นพวกหินที่จับตัวรวมๆหรือว่าเป็นร่วนนะลักษณะเป็นเม็ดเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะสไลด์หรือถล่มได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าลักษณะของการถล่มมันก็จะต่างกันด้วยเพราะฉะนั้นประเด็นก็คือเราต้องรู้ลักษณะธรณีวิทยาของพื้นที่ก่อนว่ามันเป็นหินประเภทไหนอันที่2ก็คือ ลักษณะภูมิประเทศหรือโครงสร้างที่เกี่ยวข้องนะครับว่ามันมี slope อย่างภูมิประเทศที่เป็นภูเขาเป็นที่ราบ slope ของมันเนี่ยยิ่งมันยิ่งชันนะยิ่งมีความชันมากเท่าไหร่โอกาสถล่มก็จะยิ่งมากอันดับที่3ก็คือปัจจัยอื่นๆที่เกี่ยวข้องอย่างกระแสลมกระแสน้ำที่พัดพามันเกิดการกัดเซาะตลอดเวลาบางครั้งแผ่นดินไหวเหมือนอย่างที่ว่านะครับในบางพื้นที่อย่างแต่ว่าในสตูลเราหรือว่าในประเทศไทยเรามันอาจจะไม่ใช่โซนซึ่งเป็น active แผ่นดินไหวแต่ว่า มันก็อาจจะมีเอฟเฟก จากแถบสุมาตราอะไรได้ด้วยนะครับนะซึ่งขึ้นอยู่กับสภาพของพื้นที่ด้วยเพราะฉะนั้นก็คือแนวทางในการที่จะมอนิเตอร์หรือติดตามเนาะก็อาจจะทำได้ในเชิงของดูในบริบทในเรื่องของธรณีวิทยาที่เกี่ยวข้องนะครับลักษณะภูมิประเทศที่เปลี่ยนแปลงซึ่งเราอาจจะใช้ภาพถ่ายทางอากาศหรือภาพถ่ายดาวเทียมในการมอนิเตอร์ดูเป็นระยะระยะหรือการเฝ้าระวังที่ง่ายที่สุดก็คืออาจจะใช้คนนี่แหละเข้าสำรวจพื้นที่แล้วก็ดูว่าตรงไหนมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วที่เห็นได้ชัดด้วยสายตานะครับเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ก็อาจจะต้องเข้าเฝ้าระวัง ครับ ก็ถือโอกาสนี้นะครับแนะนำ หลักสูตรธรณีฟิสิกส์นะครับซึ่งสาขาวิชากายภาพและก็คณะวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยนะฮะเปิดหลักสูตรในระดับปริญญาโทและก็ปริญญาเอกในหลักสูตรธรณีฟิสิกส์โดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าเราเรียนเกี่ยวกับอะไรก็คือ ใช้ความรู้ทางฟิสิกส์และก็ธรณีวิทยามาบูรณาการร่วมกันนะครับในการศึกษาอธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในโลกนอกเหนือจากการอธิบายปรากฏการณ์แล้วเรายังเข้าไปในการบริหารจัดการนะครับศึกษาทำความเข้าใจอย่างเรื่องของภัยพิบัติต่างๆนะครับเราต้องประเมินความเสี่ยงให้ได้เราต้องหาทางที่จะป้องกันนะครับวิธีการแล้วก็การวางแผนการจัดการเหล่านี้การสำรวจทรัพยากรธรรมชาติต่างๆนะโดยใช้เครื่องมือหรือเทคนิคต่างๆห้องเรียนของเราเนาะคือโลกกว้างคือสิ่งที่เราสัมผัสใกล้ชิดกันอยู่ใน ชีวิตประจำวันแทบจะทุกวันอยู่แล้วนะฮะเพราะเราจะไม่อุดอู้อยู่ในห้องเรียนนะครับนั้นก็จะสนุกนะอยากให้ทุกคนมาเข้ามาเรียนได้